อืมโอเค <laughs> ก็ชื่อมีนาค่ะ เป็น ต้องบอกอายุไหม
ไม่ต้อง
โอเคชื่อมีนาจริง
เพราะเดี๋ยวอีก 100 ปีก็จะมีคนมาฟัง
<laughs> โอเคถูก เป็นคนหาดใหญ่ แล้วก็ จริงๆครอบครัวเป็นคนพุทธแล้วก็ไม่ได้รู้จักพระเจ้าตั้งแต่แรกแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่เชียงใหม่แล้ว
ชื่อนี้ได้มายังไง
เอาจริงๆเหรอโอ้เรื่องมันยาว ต้องเล่าตั้งแต่ตอนไหนดีเราย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนยังเป็นพุทธได้ไหมคิดว่ามันน่าจะ ตอบคำถามได้ดี ก็จริงๆ ชื่อจริงๆแต่เดิมไม่ได้ชื่อมินาชื่อจริงเมื่อก่อนชื่อกัญชรส มันแปลว่า ดอกไม้ที่บูชาพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวนักธุรกิจตั้งแต่แรก แล้ว ก็เกิดมาในครอบครัวชาวพุทธแบบทั่วไปอย่างที่เห็นกันแล้วก็ พ่อแม่เนี่ยทำธุรกิจอยู่ช่วงเด็กๆจำได้ว่าที่บ้านอ่ะโคตรรวยเลยจำได้ว่า เพื่อนๆอ่ะชอบมาพูดว่าเออบ้านเรานะ แบบเป็นเหมือนมหาเศรษฐีจำได้ว่าเห็นพ่ออยู่ในทีวีอยู่ในนิตยสารอะไรเงี้ยตลอดเวลา แล้วเหมือนพ่อแม่เป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในภาคใต้แต่พอมีช่วงหนึ่งอ่ะพ่อแม่เขาก็ แยกทางกันพ่อไปมีชู้ แล้วก็ ที่บ้านนั้นก็ล้มละลายติดหนี้เป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยพี่ตั้ม ก็ตอนนั้น ตั้งแต่อายุประมาณ10ขวบมั้งก็เริ่มเป็น depression ตั้งแต่แรกแล้วอย่างเงี้ย แล้วจำได้ว่าแม้กระทั่งช่วงเป็น depression คือ แม่เนี่ยก็จะพาไปหาพระไปเปลี่ยนชื่อไปทำนู่นไปทำนี่อะไรอย่างเงี้ยไปทำบุญอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็ fast forward มาก็คือก็ ใช้ชีวิตประมาณนั้นมาแล้วก็จำได้ว่าโตมาก็คือ หน้าที่ของเราคือต้องประสบความสำเร็จต้องรวยต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็เรียนพยายามเรียนให้สูงที่สุดไปเรียนต่างประเทศเรียนนู่นเรียนนี่ทำงานแต่ตอนช่วงที่เรียนเนี่ยเราก็เจออะไรหลายอย่างมันเริ่มแบบ ทำให้อาการที่เป็น depression เราหนักมากขึ้นอย่างเงี้ย จุดพีคตอนนั้นนะก็คือตอนที่ เราคบกับแฟนคนหนึ่งได้ประมาณ4 ปีกว่าแล้วเราเองก็แบบ เป็นคนโหยหาความรักด้วยอย่างเงี้ย แล้วจุดวันหนึ่งแล้วมันเป็น toxic relationship อะพี่ตั้มวันหนึ่งเราตัดสินใจว่าโอเคเราจะเลิกกับเขานะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยแล้ว วันนั้นอ่ะ ก็ กลับมาที่ห้องนอนปกติ จะจำได้ว่าส่งข้อความบอกเลิกกับเขา สักประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างในห้องเนี่ยก็เริ่มลืมตาขึ้นก็ปรากฏว่า เห็นภาพว่าแฟนเก่านะยืนอยู่ข้างเตียงเขาแอบเข้ามาในห้องแล้วเขาก็ชกมีนาบนเตียง ซ้อมแล้วก็ลากลงมาจากชั้นสองมาชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ก็เป็น abusive relationship อย่างเงี้ยพี่ตั้มแล้วก็ทำให้หลังจากวันนั้นอะ อาการ depression เรามันยิ่งแย่ไปกว่าเดิมแล้วเราก็ไปวัดบ่อยมากแต่คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วก็จริงๆที่บ้านอะ เขาเคารพเหมือนกับเป็นแม่ชีคนหนึ่งเป็นเหมือนคนทรงที่อยู่กับที่บ้านมามากกว่าแบบ15 ปีแล้ว อย่างที่บอกว่าเราเกิดมาอยู่หาดใหญ่ใช่ไหมพี่ตามว่าเราก็ย้ายไปหลายจังหวัดมากเพราะว่าแม่ชีบอกให้ย้ายไปที่ไหนเราก็ต้องย้ายตามเงี้ยคือแม่ก็จะแบบจริงจังมากแม่ก็ขายบ้านแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นเสริมดวงอะไรเงี้ยคือแม่เชื่อมากเนี่ยตอนนั้นเองก็แบบ เราก็พึ่งพาแม่ชีด้วยแต่มันไม่ได้ช่วยอาการ depression เราไม่ได้หายแล้วเราก็เป็น eating disorder ด้วยก็คือแบบเรากินนะเราก็ลงคอ อ้วกออกอะไรเงี้ยเรารู้สึกตลอดว่าเราอะโคตรเกลียดตัวเอง เราไม่มีค่าแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วช่วงหลังจากเลิกกับแฟนคนนี้ที่โดนหลังจากโดนซ้อมอีกใช่ไหม
เขายอมเลิกดีๆไหม
สุดท้ายก็เลิกใช่สุดท้ายก็เลิกแต่มันก็ มันไม่ดีหรอกเพราะว่า มันวันนั้นที่มันจบได้คือมีคนเรียกตำรวจมา ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแย่มากค่ะชีวิตนะตอนนั้นคิดว่าเป็นจุดที่แบบเกือบต่ำที่สุดเราก็เริ่มคิดฆ่าตัวตายมากขึ้นมากขึ้นแล้วช่วงตอนนั้นเองอ่ะคือเรากำลังทำโปรเจกต์อยู่ที่จะ กลับมาหาลัย เราคิดว่าเราน่าถ้าเราทำโปรเจกต์ได้ดีเนี่ยเราน่าจะได้ทุนไปทำงานที่เยอรมันเราคิดว่าโอเคอาจจะเป็นแบบ chapter ใหม่ของชีวิตอะไรเงี้ยหลังจากการเปลี่ยนชื่อไม่ work แล้วโอเคนะอยากจะไปที่ใหม่ refresh
ตอนนั้นที่เป็นยังเป็นชื่อไทยอยู่เนาะ
อืม
เออใช่คำถามเดียว
อืมอืมอืม
สมัยนั้นอะ depression เขา รู้จักกันไหม
ตอนนั้นไม่รู้ตัวด้วยพี่ตั้ม
ไม่มีคนรู้จักเนาะ
ใช่พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ
มีแต่คน ใช่ไหมเราเผลอๆเราก็ไม่รู้นะ
ใช่ เราไม่รู้จนกว่าที่แบบมันเราเริ่มฆ่าตัวตายแล้วหลายรอบอะไรเงี้ยเราถึงเข้าใจว่าจริงๆเราเป็น depression ก่อนหน้านั้นอะก็คือมันมีอาการออกนะแต่ พ่อแม่เขาก็ไม่เข้าใจคนรอบตัวก็ไม่เข้าใจจริงๆอะพี่ตั้มแบบตอนที่เริ่มเป็น depression คือเราเป็นคนที่ Top of the class ตลอดเงี้ยเราทำอะไรเราต้องไปทำให้ได้ดีตลอด เรียนอะคือแบบ A ไม่ได้ต้อง A plus อะไรอย่างเงี้ยหรือทำอะไรทุกอย่างมันต้องแบบอยู่ให้ เด่นที่สุดใช่
The best
the best จริงๆแล้วตอนนั้นคือเป็นสายกิจกรรมทำทุกอย่างเป็น MC
ทั้งเรียนทั้งเล่นเลย
ใช่ MC ของมหาลัยทำเป็น council like student council ด้วยอะไรเงี้ย
สุดยอด
คือใช่แต่พอมาเริ่มที่ depression หนักๆอะเราเริ่มไม่ได้เข้ากันกับคนอื่นแล้วเราเริ่มกลัวสังคมเราเริ่มแบบเราเริ่มทำตัวแปลกๆอย่างเงี้ย แล้วก็เพ้อเพ้อแปลกๆเราไม่เชื่อใจเพื่อนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็แบบจริงๆก็โดนบูลลี่เยอะมาก ก็คือตอนนั้นนะทำโปรเจกต์อยู่กับอาจารย์คนหนึ่ง เพื่อที่จะได้ทุนไป ทำงานแล้วก็เรียนที่เยอรมันต่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็ ตอนนั้นนะเราเสียเพื่อนไปเยอะมากเนื่องจากแบบเป็น depression เราเข้าสังคมไม่ได้เพื่อนบูลลี่เราตลอดบูลลี่ทางโซเชียลด้วยแล้วก็เราเองก็ไม่ทำตัวดีกับเพื่อนด้วยเพราะว่า เราขาดความไว้ใจทุกคนเรา panic ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เราเคยนัดจะไปกับเพื่อนเราไม่ไปเราหลีกออกเราก็เลยคิดว่าโอเคเราในชีวิตเราตอนนั้นอะเหลือสิ่งสุดท้ายที่เราคาดหวังอะก็คือเรื่องทุนไปเรียนต่อที่เยอรมันเราทำงานกับอาจารย์คนนี้ แล้วก็ เราก็เริ่มบอกอาจารย์คนเนี้ยเขาเป็นผู้ชายว่าเกี่ยวกับเรื่องภาวะทางจิตใจของเราด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกเขาว่าเราขอเวลาในการทำงานหน่อยนะอะไรอย่างนี้เราก็เริ่มมีอะไรเราเริ่มเปิดให้เขาฟังเล่าให้เขาฟังเริ่ม สนิทกับเขา แล้ว เราสองคนก็คุยกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเขากลายเป็นเพื่อนคนเดียวของเราแล้วอะไรเงี้ย แล้วมีวันหนึ่งอะ เราทำงานอยู่เราก็ เหมือนส่งข้อความคุยกับเขาเกี่ยวกับผลแลบอะไรประมาณเนี้ย ผลการทดลองแล้ว ปรากฏว่าเขาอะก็ เหมือนจะแวะมาหาเราซึ่งสิ่งเราแล้วตอนนั้นเราก็จำได้ว่าเป็นคืนเดียวกันที่บอกกับเขาว่าเราเนี่ย เพิ่งโดนแฟนซ้อมมา อย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคเลยไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะช่วยนะเขาเข้ามาหาเราที่แลบแล้วปรากฏว่าเขาก็ ล่วงละเมิดทางเพศกับเรา ที่นั่น พอเราเหมือนกับ ทุกอย่างมันไล่เลี่ยกันมากอะพอเราเลิกกับเขาปุ๊บ
อ๋อ ตอนที่จะขอเลิกกับแฟนคนนั้นก็คือช่วงเวลาทำแลบเพื่อจะไปเยอรมันด้วยโอเคครับผม
อืม ใช่ ใช่ ใช่ก็เรากลายเป็นว่าหลังจากนั้น ก็เราก็โดนสิ่งที่แบบมันแย่อีกอะไรเงี้ย
แต่เราไม่ได้ยินยอมใช่ไหม
ไม่ใช่ แล้วก็เราก็ไม่รู้ทำยังไงด้วยอะเราด้วยความที่เราเป็น depression ด้วย เรางงอะบอกไม่ถูกอะเออเราคิดว่า เหมือนณจุดตรงเนี้ยเราเข้าใจตัวเองในสมัยก่อนแหละว่าทำไม เราถึงแบบ ไม่กล้าที่จะสู้ขนาดนั้นหรือว่า ไม่กล้าที่จะร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยต่อหรือสู้กลับอะไรอย่างเงี้ย ว่า <laughs> นั่นแหละหลังคิดว่าอันนั้นคือจุดที่พีคที่สุด ก็เริ่ม หลังจากคืนนั้นอะก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตเราโคตรแย่เลย เรา
มันซ้ำซ้อนเนาะ
ใช่แล้วแบบเราเป็นเหมือนแบบ piece of meat ที่แบบเราเป็นแค่ junk อะเราแบบโคตรไร้ค่าเลยอะ
แต่เราคิดไปเองใช่ไหมตอนนั้น
คิดไปเองว่า
ว่าเราแบบมันไร้ค่า
คือสภาพแวดล้อมมันบอกกับเราอย่างนั้นกับสิ่งที่เราเจอมันบอกกับเราอย่างนั้นมันแบบเป็นหลักฐานที่อยู่ตรงหน้าเราว่าเออชีวิตเราไม่มีอะไรดีแล้วอะแล้วบวกกับ depression ที่เรามี eating disorder ที่เรามี เราแบบตอนนั้นน้ำหนักเราเหลือ34กิโลกรัมได้มั้งอะแล้วแบบทั้งร่างกายทั้งจิตใจคือไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะ45มั้ง <laughs> ยังไม่ได้ชั่งใช่
หนักน้อยกว่าหมาพี่อีก
เดี๋ยว ใช่พี่ตั้มตอนนั้นคือ บางคนอะคิดว่าเราจะตายแล้วอะ อันนั้น
น้อยมาก
ใช่คือนอนก็ไม่หลับทำอะไรไม่ได้เลย แบบ cannot think straight มันเป็นอย่างนั้นอะในการใช้ชีวิตทุกอย่างอะ แบบแม้กระทั่งการกินแล้วอ้วกอะ มันถึงขั้นที่แบบเรากินแล้วอ้วกตั้งแต่เช้าจนถึงเช้าวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนคนกำลังจะตายนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ต่อแล้วเราสภาพเราไม่โอเคพ่อแม่เราก็ไม่รักเราแล้วอะไรเงี้ย อืม
ตอนนั้นที่กินข้าวแล้วล้วงคออ้วกเนี่ย
อืม
เหตุผลก็คือเราอยากแบบให้เราดูดีใช่ไหมหรือว่า
ส่วนหนึ่งแต่ก็มันเป็นการทำร้ายตัวเองส่วนหนึ่งมันเป็นอะไรที่ คือตอนนั้นเราพบจิตแพทย์ด้วยเราจิตแพทย์ในไทยที่เข้าใจเรื่องนี้มันน้อยมากพี่ตั้ม เราก็ไม่ได้เข้าใจตัวเอง100%แต่ส่วนเริ่มแรกมันมาจากการอยากให้ตัวเองดูดีแต่หลังจากนั้นนะมันเป็น addiction ไปอย่างเงี้ย ก็เรานั่นแหละเรารู้สึกว่าเราไม่มีทางออก เราก็เริ่มกินยาฆ่าตัวตายก็แบบ search อย่างดีเลยหาวิจัยอย่างดีเลยว่า
คือตั้งใจเตรียมตัวจะฆ่าตัวตายเลย
ตั้งใจใช่ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ย มันแบบมันน่าจะมีความสุขที่จะได้ตายสักทีอย่างเงี้ย ก็ เราก็กินยาตามที่เราคำนวณมาปรากฏว่าคืนถัดไปเรายังมีชีวิตอยู่ต่ออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ปกติแล้วนะอะไรเงี้ย แล้วก็จำได้ว่าตอนลืมตาตื่นขึ้นมา มันมีความรู้สึกข้างในใจว่า มีอะไรบางอย่างบนฟ้าอยากให้เรามีชีวิตอยู่ต่อ แล้วก็บอกกับเราว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ให้ไปหาคนที่จะมาช่วยเราให้ได้มากกว่านี้ มันยังมีอีกคนที่ช่วยเราได้มากกว่านี้โอ้ย
คือเราตั้งใจจะตายใช่ไหมแต่ไม่ตาย
sorry ใช่ ไม่ตายแล้วก็มันมีความคิดนั้นเข้ามาณตอนนั้นอะที่ด้วยความเป็นพุทธก็คิดว่า อ๋อมันคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้า <laughs> ใช่เออเออหรืออะไรอย่างนั้น
ยังไม่หมดเวรหมดกรรม ยังมีเวรมีกรรมอยู่
เออ ก็แบบชาวพุทธอะเนาะแล้วเราก็เลยตอนนั้นเราก็เลยเริ่มหา จิตแพทย์ที่เฉพาะทางเรื่องของ depression แล้วก็ eating disorder ด้วยแล้วก็คนแบบ สำหรับเคสที่โดนล่วงละเมิดทางเพศด้วยเพราะ
ไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน
ตอนนั้นไปคนเดียวตอนนั้นหาคนเดียวใช่ใช่แล้วก็
โคตรเก่งเลย ก็ไม่มีใครเชื่อเราอะเนาะเราก็ต้องแบบเหมือนสู้ตัวเองมาตลอด
อืม อืม
ก็ต้องเผชิญอยู่คนเดียวเนาะ
ใช่ใช่ ยากมากพี่ตั้มเพราะว่าเราหาทุกทางมาแล้วแบบเราไปนอนวัดมาแล้ว แล้วก็เรายังไม่หายจนพระด่า
ไปนอนวัดจนพระด่า
จริง ใช่โดนด่าว่าทำไมไม่ปลงสักทีอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเอ้า
แทนที่จะช่วย
เออใช่แล้วก็แบบเดี๋ยวโดนพักบล็อกด้วยบล็อกด้วยนะบล็อกไลน์อย่างเงี้ย
บล็อกไลน์
บล็อกไลน์ฉัน
โอ้ยน่าเอ็นดู
ใช่ก็คือแบบ เราแม่ชีเองก็ด่าเราเหมือนกันว่าแบบเราไม่เข้มแข็งจิตไม่เข้มแข็งทำบุญสิไม่มีตังค์แล้วนะตอนนั้นอะ
อ๋อทำก็ทำบุญ
ต้องทำ ใช่ทำทุกอย่างจริงๆใช่จ่ายทั้งค่าบำบัดค่าจิตแพทย์ค่าทำโอ้เยอะมากพี่ตั้มแต่นั่นแหละก็คือแบบ
จ่ายหมดตัวเลย
เออ พอมันฟื้นได้อะหลังจากวันที่พยายามฆ่าตัวตายแบบพีคๆแล้วอะก็รู้สึกว่ามันต้องมีสักที่หนึ่งที่ช่วยเราได้ ตอนนั้นอะอยู่จำได้ว่าอยู่เชียงรายพักอยู่กับคุณยาย ยังตอนนั้น พักงานพักทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เลย search หาจิตแพทย์ ในประเทศไทยเนาะที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราที่สุด แล้วก็เจอที่ที่หนึ่งในเชียงใหม่เนี่ยเป็นจิตแพทย์ที่เพื่อนรู้จัก อีกทีเป็นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง ก็เป็นคนหนึงเป็นจิตแพทย์อีกคนหนึงเป็นนักบำบัดเนี่ย ทั้งคู่อยู่ที่เชียงใหม่ คนที่เป็นจิตแพทย์เป็นคลินิกอยู่แถวในเมืองคนที่เป็นนักบำบัดอ่ะ ก็จำได้ว่า เพื่อนบอกว่าเขาจะช่วยขับรถพามาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าโอเคเราก็ transfer เคสเราจากกรุงเทพมาที่เชียงใหม่ แล้วก็ขับรถจากตอนนั้นก็มาแวะมาที่เชียงรายขับมาที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็
มาเองขับเองหมดเลย
อืมใช่แล้วก็ วันนั้น ให้พูดสั้นๆเนาะก็คือ เรา ไม่ใช่คน รู้ทาง เราหลงทางง่ายมากดูแมพไม่เป็น แล้วเราก็ขับรถมา ถึงบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านสีขาวๆใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็ลงจากรถมาเขาถามว่าโทษนะคะ เออ ด็อกเตอร์เดวิดอยู่ไหมสักจำชื่อไม่ได้ละเดวิดหรือปีเตอร์สักคนนี่แหละอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกไม่นะที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลว่าเอาแล้วที่นี่ที่ไหนอ๋อที่นี่คือ YWAM ที่นี่คือ
อ๋อมาเจอโบสถ์
ใช่คือที่นี่พี่ตั้มคือมันคือ missionary hub แล้วบอก missionary คืออะไรอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็แบบไม่ได้อธิบายอะไรมาก
ขับมาเองหลงเอง
ใช่มาเจอ
แล้วก็มาเจอโบสถ์
ใช่มาเจอโบสถ์ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ถามแล้วเขาก็ถามเราว่าแล้วมาหาหมอเหรอบอกว่าใช่มาหาจิตแพทย์อะไรเงี้ยเขาก็ถามว่างั้นเดี๋ยวเราอธิษฐานเผื่อได้ไหมแล้วเขาก็ถามว่าอธิษฐานเผื่อเหรอคะใช้ธูปไหมใช้เทียนไหม
อันนั้นเจอคริสเตียนครั้งแรกเลยปะ
ใช่แบบคือมีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนแต่ แต่สังคมเราอะมัน
แต่เราไม่เคยไปโบสถ์เขา
ไม่เคยแล้วสังคมเราที่คำว่าคริสเตียนมันไม่ใช่อย่างเงี้ยคือ
อืม
ตอนอยู่เรียนเมืองนอกคริสเตียนมันไม่ได้ไปโบสถ์มันไม่ได้จริงจังไม่ได้รักพระเจ้าอะไรอย่างนั้นอะ เรา
สรุปได้ไปเยอรมันไหม
ไม่ได้ไปไง <laughs> ใช่แล้วก็นั่นแหละเราก็พอมาเจอที่นี่แล้ว เขาก็ มีอาจารย์สองท่านที่อธิษฐานเผื่อเราบวกกับมิชลีนคนหนึ่ง ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่มีคนอธิษฐานเผื่อแล้วเราก็
คนแปลกหน้ากับคนแปลกหน้าอยู่ด้วยกันแต่เขาอธิษฐานให้เรา
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการอธิษฐานนั้นคืออะไร เราก็เขาก็บอกกับเราแค่ให้หลับตาแล้วก็แบบเปิดใจอะไรเงี้ยแล้วก็โอเค พอเขาก็เอามือวางบนบ่าเรา เราก็เริ่มอธิษฐาน จำไม่ได้ว่าพวกเขาพูดว่าอะไรเหมือนกันแต่จำได้ว่าตอนนั้นอะคือเราร้องไห้หนักมากจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเสียงพระเจ้าอะพี่ตั้ม เหมือนเรารู้สึกว่าความเชื่อเราก้าวกระโดดมากแล้วแบบ จำได้ว่าพระเจ้าพูดกับเราว่าแบบ I got you. I'm gonna change your life. You're here. You belong to me. I'm gonna change your life. It's gonna be okay. It's gonna be okay. ก็พูดอย่างเงี้ยซ้ำๆว่าแล้วก็ร้องไห้แล้วเป็นครั้งแรกอะ ที่ข้างในใจลึกๆรู้สึกว่าเฮ้ยพระเยซูมีจริงอะ เราไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าพระเยซูคืออะไรหรือว่าไม้กางเขนคืออะไรหรือพระเยซูตาย3 วันแล้วฟื้นไม่เคยรู้มาก่อนแต่รู้แค่ว่าพระเยซูจริงอะพระเยซูจริงยิ่งกว่าแบบพระองค์อื่นๆอะมันเป็นความแบบ enlightenment เข้ามาข้างในใจอะแล้วณวันนั้นนะคือเราก็รับเชื่อ แล้วก็ เราแบบก้าวกระโดดมาก
มาครั้งแรก
อืม
อธิษฐานครั้งแรกแล้วก็รับเชื่อเลย
ใช่ รับเชื่อเลยไม่มีใครประกาศไม่มีใครเล่าให้ฟังแต่มันเป็นความเข้าใจที่อยู่ๆมันเหมือนแบบมีอะไรดาวน์โหลดมาให้กับเราอะพี่ตั้ม แล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคือทางออกของเรานี่แหละคือแบบ คือคนคนนั้นที่บอกว่าเออยังมีอีกทางหนึ่งนะที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้หลังจากนั้นนะเราก็ อยู่เราตัดสินใจที่จะแบบเหมือนพักกันที่โบสถ์ก่อนที่นี่นะแบบสักประมาณลองดูสักประมาณ2-3 วันนะเพราะ
เขาให้พักไหม
ใช่ตอนนั้นน่ะ
โคตรน่ารัก
ใช่คือตอนนั้นมันมี training อยู่ก็คือ เป็นการ training ที่ทำให้คนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นแล้วเราอ่ะก็ ช่วงนั้นเราก็อาสาเป็นล่ามให้กับที่นี่ด้วย
เจอคริสเตียน เหตุการณ์วันนั้นก็ทำให้เจอคริสเตียนกลุ่มพอประมาณเลยเขาก็งงดิว่าเฮ้ยนี่ใครวะ
กลุ่มหนึ่ง ใช่ ใช่
น้องคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้ใคร
ทุกคนงงมากพี่ตั้ม
แล้วเรางงกับเขาไหม
งงมากทุกคนทุกอย่างใหม่มากไม่รู้ว่าการนมัสการคืออะไรแต่ก็คือไปกับเขาทำทุกอย่างหมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็มันมี คอร์สหนึ่งชื่อเรียกว่า DTS เนาะของ YWAM อะไรเงี้ย เราก็มันเป็นคอร์ส6 เดือนที่เกี่ยวกับการทำให้คนรู้จักพระเจ้าแล้วก็สอนให้คนอะใช้ชีวิตในวิถีของพระเจ้าแบบ real ๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ sit in ในคลาสทุกคลาสแล้วเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างโตไวมากแล้วพระเจ้าพูดกับเราพระเจ้าเยียวยาเรามากอะในช่วงเวลาสั้นๆคือ เรารู้สึกว่าเรา recover จาก depression เร็วมาก มากจริงๆแล้วก็เราพระเจ้าส่งคน ที่ใช่ให้มาสอนเราให้มาช่วย mentor เราอะโดยเฉพาะในเคสของการถูกล่วงละเมิดอะไรเงี้ย แล้วฟ้า
ที่โบสถ์
ใช่ แล้วมันก็แบบทำให้เราแบบ เออชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆอะแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยเราแบบ เชื่อพระเจ้าเอ้ยเชื่อพระอื่นๆเชื่อแม่ชีเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา20กว่าปีอะมันเทียบไม่ได้กับการแค่เชื่อพระเจ้าเดือนเดียวอะพี่ตั้ม
พระเจ้าเตรียมทั้งสถานที่เตรียม
อืม
location เตรียมคนที่เหมาะสมด้วยเนาะ
ใช่แล้วภายในแล้วในอาทิตย์นั้นอะภายในหนึ่งอาทิตย์ที่เชื่อพระเจ้าอะ พระเจ้าก็พูดกับเราอีกว่า like I'm gonna use you to be a missionary แล้วคือแบบได้เลยพระเจ้าแต่ไม่รู้ว่า missionary คืออะไรก็เลยเดินไปถามโทษนะคะ missionary แปลว่าอะไรอะ
คือตอบรับพระเจ้าไปละ
ตอบไปแล้วบอกว่าได้ไม่รู้ใช่ไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เออดี
ทุกคนก็หัวเราะอย่างเงี้ยเออ
เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักมากพระเจ้าพูดปุ๊บตอบเลย
ใช่แล้วก็ค่อยมาถามทีหลังก็นั่นแหละนั่นคือ journey ของเราจริงๆอาจจะประมาณนั้นใช่แต่ก็นั่นลุกล้มคลุกคลานมากับพระเจ้าจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
เหมือนเปโตร
มีโอกาสได้แบบ เรียนคอร์สนี้ด้วยก็คือแล้วก็ทำให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราก็ เรียน ของกับ YWAM ที่อเมริกาต่อเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาที่นี่แต่ช่วงเวลาที่เราเรียนรู้กับพระเจ้ามีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าพูดตลอดกับเราก็คือ ว่าบอกว่าเราเนี่ยมีค่ามาก like that you are precious you are precious stone แล้วคำเนี้ย มันตลอดทั้งปีอะมีแต่คน เหมือนกับเอาข้อพระคัมภีร์ให้หรือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราแล้วคนอื่นพูดกับย้ำกับเราอีกทีแล้วพระเจ้าก็เริ่มพูดกับเราผ่านใครหลายคนบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อได้แล้วอะไรเงี้ยอันนั้นก็ย้อนกลับมาคำถาม
ตอนนั้นชื่ออะไร
ตอนนั้นชื่อการชลดนะไอ้บูชาพระพุทธเจ้านั่นแหละ <laughs> แล้วเราก็เออว่ะลืมไปเลยว่าชื่อเราอะความหมายมันขัดแย้งกันกับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วก็พระเจ้าถ้าเกิดพระเจ้าอยากให้เราเปลี่ยนชื่อนะช่วยบอกชื่อใหม่ให้ด้วยได้ไหมว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นมีผู้นำหลายคนที่เรารับใช้ด้วย เริ่ม confirm ว่าชื่อเราควรจะมีความหมายเกี่ยวกับการว่าเรามีค่าอะไรเงี้ย แล้วเราก็เริ่มแบ่งปันกับคนในทีมว่าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อรู้สึกเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอก ให้เราทำมาสักพักแล้วแล้วทุกคนก็แบบใช่คิดเหมือนกันเลยฝันเรื่องนั้นเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยทุกคนก็ confirm แบบแปลกๆมากเลยจนแบบงงอ่ะแล้วก็มีชื่อหนึ่งที่เข้ามาคือคำว่า Minalynn ซึ่งแปลว่าผู้หญิงที่เป็นเหมือนแบบ precious stone อะไรอย่างเงี้ย
พี่พยายามอ่านคำนี้มาหลายครั้งมากอ่านไม่ได้
<laughs> มินาลิน
อ๋อ Minalynn ใช่ไหม
Minalynn ใช่แล้วก็เป็นชื่อหนึ่งที่อยู่ๆมันก็เข้ามาแล้วก็ พระเจ้าก็ให้ชื่อนี้กับคนหนึ่งที่เป็นผู้นำทีมเราด้วย คำว่า Minalynn เหมือนกันเราได้มาแบ่งปันกันก็รู้สึกว่าเออพระเจ้าพูดขนาดนี้แล้ว เปลี่ยนชื่อเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เปลี่ยนจริงๆมันก็เหมือนกับรู้สึกว่ามันเป็นการประกาศตัวเองว่าเราเป็นของพระเจ้าแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เรา เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แม่เราเริ่มเห็นความเชื่อของเราด้วยตอนแรกอ่ะนางต่อต้านมาก
แม่ก็รู้เป็นคริสเตียนใช่ไหม
ตัดขาด แม่ไม่โอเคเพราะว่า
ถูกล้างสมองอีกแล้วลูกสาวเรา
ใช่ประมาณนั้นแล้วบวกกับมันเหมือนการที่เราทรยศแม่ชี
ครอบครัว อ๋อ
ทรยศครอบครัวเพราะเขาเป็นศิษย์แม่ชี ใช่ ใช่แล้วก็ แม่ก็ต่อต้านเราต่อต้านอีธานด้วยสามีเราเนาะที่ตอนนี้แต่งงานกันแล้วช่วงแรกๆนี่คือยากมาก ทั้งแบบเหมือนแทบจะตัดแม่ลูกกันทะเลาะกันแล้วเราแม่บางทีก็ emotional แบบไม่อยากอยู่แล้วจะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่าเราไปเป็นคริสเตียนคือเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะตอนนั้นอะไรเงี้ย
แม่เคยเจอเพื่อนที่โบสถ์ไหม
แต่ แม่ไม่เคย
แม่เคยมาโบสถ์ไหมมาเที่ยว
ไม่ แม่ต่อต้านมากตอนนั้นเราเป็นคริสเตียนคนแรก
เขาก็เลยไม่มาเลย
ไม่เลยไม่ค่อยโอเคด้วยแต่เขาก็เห็นว่าเราดีขึ้นเพราะพระเจ้าแล้วอีกอย่างก็คือเรื่องของอีธานก็คือสามีคนปัจจุบันตอนแรกอะตอนที่เราคบกันอะแม่ก็ต่อต้านมากแม่ชีก็ต่อต้านมาก แบบดูดวงให้กับอีธานบอกว่าดวงเนี่ยไม่สมพงษ์กันนู่นนี่อย่างนั้นนะเดี๋ยวจะถูกรถชนอ๋อ
แล้ว เขาเอาดวงอีธานไปได้ไงเขารู้วันเกิดอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่รู้ไปหามาจากไหนอะงงมากแม่นี้คือน่ากลัวมาก <laughs> จริงแล้วก็แต่มีจุดพีคจุดหนึ่งก็คือมีวันหนึ่งที่แบบ เราคบกันมา3 ปีแล้วเราพยายามที่จะแต่งงานกันแต่คือแม่ยังไงก็ไม่ยอมแล้วรู้สึกว่าพระเจ้าก็อยากให้เราเนี่ย แบบ เคารพแม่
อีธานก็อยากให้เกียรติแม่ด้วยก็อยากจะขออนุญาตใช่ไหม
ถูก ถูก ถูกเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเพราะแม่บอกว่า สินสอด2 ล้านบ้านหนึ่งหลังแล้วเราเป็นผู้รับใช้ที่ไม่มีเงินเดือนนะพี่ตั้มมันเป็นไปไม่ได้
มีหลายๆคนมองฝรั่งในประเทศไทยว่ามีเงิน
รวยใช่ไม่จริงค่ะ
ครึ่งหนึ่งของเพื่อนพี่ตั้มไม่รวยเลย
<laughs> ใช
ไม่รวย่เลย
ใช่
กลับไปแล้วจนเลย
ใช่ถูกนั่นแหละเราแต่ว่ามีวันหนึ่งที่แบบพระเจ้าก็พูดกับอีธานเหมือนกันว่าเป็นวันที่เท่านี้นะจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่เหมือนกันแต่พระเจ้าพูดอย่างเจาะจงว่า
ต้องวันนั้น
ต้องวันนั้นให้บินไปหาแม่ ไปกันสองคนเพื่อไปขอกันแบบไปขอว่าตกลงแต่งงานกันได้ไหมที่หาดใหญ่ใช่วันนั้นก็นั่งเครื่องไปตอนนั้นเครื่องก็คือแบบเครียดมากเพราะว่าแม่
หาดใหญ่
ไม่น่าจะให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้จักแม่เราดี
อันนี้คือพระเจ้าพูดกับเราเราก็
ใช่
ทำตามเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยใช่
เป็นคู่พระพรที่แบบทำตามเลย
ใช่ทำตามสิ่งที่พระเจ้านำจริงๆเราก็อธิษฐานกันแล้วสิ่งหนึ่งที่เราสองคนได้รับก็คือพระเจ้าจะพูดผ่านศาสนาปลอมให้แม่ยอมให้ได้มันเป็นคำที่เราได้มาแบบงงๆว่าเอ้าแล้วมันหมายความว่าไงวะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าลงเครื่องปุ๊บแม่มารับอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปหาเพื่อนแม่ก็ ขับรถพาไปหาเพื่อนไปถึงที่วัด
ไปวัด
ไปวัดพาไปหาเพื่อน ไปหาเจ้าอาวาสที่แม่สนิทด้วยบอกเนี่ยอะแบบเหมือนแม่จะให้เจ้าอาวาส evangelize เรากลับมาเป็นพุทธอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบเหมือนให้เรากลับไปเป็นพุทธให้ได้
อีธานเป็นยังไงบ้างงงไหม
อีธานโกรธมากเป็นฟืนเป็นไฟแต่พูดอะไรไม่ได้
คืออยากมาคุยกับแม่เรื่องแต่งงานไม่ได้อยากไปวัดครับแม่
ใช่ แล้วโดนลากไปวัดปรากฏว่าพอไปถึงวัดปุ๊บ เจ้าอาวาสบอกว่าสัมผัสจิตวิญญาณอะไรบางอย่างได้รู้สึกว่าเขามาถูกทางแล้วกับการที่เป็นคริสเตียน เนี่ยให้เขาเป็นคริสเตียนต่อไปพระเยซูดีสำหรับเขาแล้ว
เจ้าอาวาสพูด
สองคนเนี้ยแต่งงานได้แล้วเนี่ยปีนี้เลย
อันนี้เจ้าอาวาสพูด
เจ้าอาวาสพูด
พระเจ้าสถิตกับเจ้าอาวาส
งงไหมพี่ตั้ม
งงที่ว่าทำไมเจ้าอาวาสพูดแบบนั้นจริงๆต้องพยายามขัด
ใช่
ต้องขัดใจเราเนาะ
ใช่แล้วงงมาก
กลายเป็นสนับสนุนเฉยเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
แล้วแม่ว่าไงอ่ะ แม่ก็เซ็งดิ
แม่ แม่ก็แบบอยู่ๆเปลี่ยนเลยจากที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้กลายเป็นพูดภาษาอังกฤษได้เริ่มคุยกับอีธานเป็นครั้งแรก
อ้าวเปิด ปกติแม่พูดได้ไหม
<laughs> บอกแม่พูดภาษาอังกฤษเก่งแต่ที่ผ่านมาเวลาอยู่กับอีธานก็คือแบบไม่เคยคุยไม่มองหน้า
ไม่ยอมรับไม่มองหน้าด้วย
ใช่
สงสารอี
มาก
ธานก็ผ่านอะไรมาเยอะเนี่ย
มากใช่แล้วแต่แม่ยังไม่หยุดแค่นั้นแม่บอกว่า
จีบลูกสาวแม่ก็ต้องจีบแม่ด้วยเนาะประเทศไทยอ่ะ
ถูก แต่ไม่จบแค่นั้นแม่ก็พาเราไปหาแม่ชีคนที่เรา พูดถึงบ่อยๆ
ยังไม่จบ
เพราะแม่ชีเป็นคนที่ไม่ชอบอีธานมากๆแต่วันนั้นพอไปถึงที่แม่ชีปุ๊บ แม่ชีก็ ที่ต่อต้านพวกเรามาตั้งนานแม่ชีก็บอกว่าเนี่ยวันเนี้ย จิตแม่สัมผัส พระเยซูได้ อย่างเงี้ยพี่ตั้มแล้วบอกพระเยซูบอกว่าให้แต่งปีนี้เลยเขาเป็นคริสเตียนต่อไปดีแล้ว
เดีย
แล้วงงอ่ะคือเราอ่ะคือพูดจริงๆนะคือเราคือมีนาแบบ เครียดกับครอบครัวมาหลายปีมากจริงๆเพราะครอบครัวเราแรง
ไม่คิดว่าจะได้ยินคำตอบแบบนี้เนาะ
ใช่เรารู้สึกว่ามันคือพระเจ้าจริงๆมันเหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราตอนที่เราอธิษฐานเนี่ย เพราะว่าแม่ชีจริงๆเป็นคนที่ไม่โอเคเลยตอนที่เราเป็นคริสเตียนเขาแบบเขาดึงอ่ะดึงแบบลากเราอ่ะแบบ physically นะดึงลากเรามาที่จะให้เราอ่ะกราบเคารพเขาให้ได้อ่ะพี่ตั้มมีวันหนึ่งอ่ะแล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราเปิดพระคัมภีร์เนี่ยดูพูดถึงเกี่ยวกับ story ของ like ชารักมีชักอเบเนโกให้เขาฟังอะไรเงี้ย คือเรา wrestling กับเขามานานมากอะกว่าที่เขาจะยอมให้เราเป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่แบบไม่ไปทำโทษแม่เราอะไรเงี้ยแต่ณวันนั้นที่เขาบอกว่าเอ้ยเขาสัมผัสพระเยซูได้แล้วเงี้ยคือมันแบบ เฮ้ยพระเจ้าเจ๋งว่ะ อืม ใช่ก็เลยเป็นเหตุแบบเป็นคำพยานอย่างหนึ่งที่แบบว่าสุดท้าย เราแบบเห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆแม่เราก็เปิดใจกับพระเจ้ามากขึ้นพี่สาวตอนนี้ก็เป็นผู้เชื่อแล้ว แบบก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าจริง
คำถามสุดท้ายครับ
ๆอืม
ให้เราพูดอะไรกับคนที่คิดว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ
อืม
ไม่มีใครเลยเว้ย
อืม
คนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าที่แบบว่า คนที่เขาคิดว่า ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วอ่ะ
อืม
อยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยพระเจ้าอาจจะเป็น สิ่งที่เขากำลังตามหาหรืออยากให้มาลองชิมดูอะไรเงี้ยพูดได้เลย
ก็เราอยากจะบอกว่าเราเคยเป็นคนนั้นมาก่อน ที่รู้สึกว่าไม่เหลือใครที่รักเราแล้วแล้วก็ ไม่มีอะไรดีๆเหลืออีกแล้วในชีวิต แต่พระเจ้าทำให้เราเห็นว่าเราแค่ยังหาไม่เจอสิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือแค่เปิดใจอ่ะ เราก็เลยอยากจะบอกกับใครก็ได้ที่ฟังอยู่ถ้ารู้สึกท้อหรือรู้สึกว่ามืดแปดด้าน เราเข้าใจจริงๆว่ามันรู้สึกยังไงลองเปิดใจดูลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูพระเจ้าเรียลกว่าที่เราคิดพระเจ้าไม่ใช่แค่ศาสนาจริงๆอะแต่พระเจ้าคือผู้ที่สร้างเรารักเราจริงๆอะ อยากให้ เห็นจริงๆว่าพระเจ้าดีแค่ไหนแล้ว อยากให้เห็นด้วยว่า แบบ your identity อะคืออะไรอะแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆยังมีอะไรดีๆอีกเยอะที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เนาะ ขอแค่ตอนเนี้ยไม่ยอมแพ้ก่อน